สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องกิจกรรมโรงเรียนวัดควนเถียนะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาหาเสียงเลือกตั้งของคณะกรรมการโรงเรียนวัดควนเถียวันนี้ขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ พรรคที่ลงสมัครเลือกตั้งคณะกรรมการในปีนี้มีทั้งหมดสองพรรคค่ะ ก็คือ หนึ่ง พรรคร่วมใจพัฒนาของพี่ปังคุงค่ะ พรรคที่สองคือพรรคก้าวไกลใส่ใจการเรียนของพี่แพรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละพรรคกันเลยค่ะ พรรคที่หนึ่งนะคะ พรรคร่วมใจพัฒนาเบอร์หนึ่งนั่นเองค่ะ สมาชิกพรรคมีดังนี้ พี่ปังคุงลงสมัครประธานนักเรียน พี่กาฟิลฝ่ายปฏิคม พี่นนท์ฝ่ายสาธารณสุข พี่เพชรฝ่ายประชาสัมพันธ์ พี่ปิ่นฝ่ายระเบียบวินัย พี่พัฒน์ฝ่ายอาคารสถานที่ และพี่ข้าวเหนียวฝ่ายกิจการนักเรียนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่ๆกันนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องป ห้าป สี่ป สามป สองป หนึ่งที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ พวกพี่พรรค ร่วมใจพัฒนาเบอร์หนึ่ง จะมาขอให้น้องๆเลือกเบอร์หนึ่งเพื่อ ให้โรงเรียนนี้พัฒนาต่อไป นโยบายพรรคพวกพี่จะช่วยการรักษาความสะอาดโรงเรียนให้เหมือนกับแต่ก่อน นโยบายที่สองพวกพี่นั้นจะช่วยตักเตือนน้องๆ ให้น้องๆนั้นป้องกันโรคโควิดให้มากขึ้น ตักเตือนในเรื่องของการใส่แมสล้างมือทุกครั้งครับ สาม พวกพี่นั้น จะพยายามเข้าหาน้องๆในเรื่องของเทคโนโลยี หากน้องๆไม่เข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยี ให้น้องๆมาถามพวกพี่ๆได้ครับ สี่พวกพี่ๆนั้นจะรักษาคำพูดที่พวกพี่ๆพูดไปครับ เลือกพรรคพี่มีแต่ดีแต่ดีครับน้องๆ
เลือกพรรคพี่มีแต่ดีกับดีกับน้องๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นเด็กหญิงสุชานันท์ชมเชย เป็นสมาชิกพรรคร่วมใจพัฒนา ถ้ารักพรรคร่วมใจพัฒนาอย่าลืมกาเบอร์หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ต่อไปพรรคก้าวไกลใส่ใจการเรียนเบอร์สองค่ะ สมาชิกพรรคมีดังนี้ พี่แพรลงสมัครเลือกตั้งประธานนักเรียน พี่เก๋ฝ่ายสาธารณสุข พี่ตุ๊ตะฝ่ายกิจกรรมนักเรียน พี่ฟางฝ่ายปฏิคม พี่เพ้นฝ่ายระเบียบวินัย พี่ต้นหอมฝ่ายประชาสัมพันธ์ และพี่ฟิลฝ่ายอาคารสถานที่ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเบอร์สองกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนและน้องๆทุกคน พี่มาจากพรรคก้าวไกลใส่ใจการเรียน เบอร์สอง
นโยบายของพรรคพี่คือ หนึ่ง รักษาความสะอาดในโรงเรียนให้โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่ปลอดขยะ สอง สร้างความสามัคคีในโรงเรียน สาม รักษาความเป็นระเบียบวินัย สี่ ช่วยเป็นหูเป็นตาให้โรงเรียน สโลแกนของพรรคพี่คือ กิจกรรมสร้างสรรค์
พัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมความเพียรให้โรงเรียนของเรา ขอบคุณค่ะ
น้องๆค่ะวันนี้นะคะ พี่มาขอกำลังใจให้เบอร์สอง ฝากน้องๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เบอร์สองค่ะ บ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองพรรคนะคะ เราจะเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอการหาเสียงเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนวัดควนเถียะค่ะ ขอขอบคุณค่ะ